สวัสดีค่ะ ในคลิปวันนี้นำมาชวนการสร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกายให้กับสะโพกนะคะ ด้วยกลุ่มท่านักรบค่ะ วันนี้นำมีโฟลของท่านักรบมาให้ 3 ท่านะคะ เพื่อนอกจากยืดหยุ่นแล้วยังจะสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายด้วยค่ะ สร้างความแข็งแรงตรงไหนในส่วนของช่วงของการยืนค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าเราจะบริหารท่านักรบ 3 กลุ่มเนี้ยนะคะ 3 ท่านี้แบบต่อเนื่องกันได้ยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เวลาเราเข้าท่านักรบตามที่นำบอกแล้วเนาะเข้าท่านักรบคือขาเนี่ยกางกว้างประมาณนะคะ 3 ช่วงไหล่กว้างคือยากทุกท่าของโยคะนะคะ กว้างคือยากการยืนท่ากว้างๆการนั่งทำขากว้างๆเนี่ยคือยากนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ นักรบ1 Warrior 1 ค่ะ Warrior 1 นักรบ1นะคะ ก็คือหันเท้าทางด้านหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้นะคะนำจะให้เป็นทางฝั่งขวามือนะคะ หันไปทางด้านหน้า หรือที่เราจะเรียกว่าเวลาคุณครูพูดนะคะ ก็คือจะหัวเสื่อนะคะ เท้าหลัง 45 องศาเซตท่าสะโพกหันไปทางฝั่งเดียวกับตัวเข่าด้านที่งอนะคะ ก็คือทางฝั่งนักรบหนึ่งเซตร่างกายแล้วดูร่างกายเอง เวลาเราเข้าท่านักรบหนึ่งนะคะ แขนเรายืดตึงๆตรงๆ เท้าเรา grounding เท้าเขาลงบนพื้น นิ้วทุกนิ้วของเท้าพยายามกดนิ้วลงบนพื้นนะคะ กดลงไปเลยนะคะ นี่คือการสร้างความแข็งแรงของเส้นเอ็น เส้นเล็กเส้นน้อยต่างๆ ในร่างกายเราค่ะ ยืดขึ้นไป Warrior One ค่ะ กลับมายืดหยุ่นนิดนึง ส่งสะโพกกลับมานิดนึง นักรบ2ต่อเลยค่ะ กางแขนยืด สังเกตเซตท่านะคะ นักรบ2คือแขนกว้างๆ ยืดๆ เหมือนเดิมในทุกท่าเข่าไม่เลยปลายเท้า และท่านี้ความต่างคือสะโพกของนักรบ2นะคะ อันนี้คือนักรบ2 Warrior 2 จะหันมาทางส่วนหน้า ส่วนด้านหน้า แต่ความต่างของนักรบ1จำได้ไหมคะ สะโพกหันเพื่อบิดไปทางเข่าฝั่งที่งอนะพูดง่ายๆแบบนี้จะได้จำได้เนาะ พอ Warrior 2 นักรบ2 เปิดสะโพกออกมาในรูปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเซตร่างกายมีกระจกมีกล้องอะไรก็ดูตัวเองในกระจกแขนเป็นเส้นตรงเดียวกันไม่เอียงลำตัวก็ไม่เอ็นโน้มไปมาตัวเนี่ยตั้งตรงๆเหมือนเรายืนเหมือนท่าที่เรายืนเลยค่ะ แล้วยืด 3 2 1 หลังจากนั้นนะคะ อยู่ในท่านี้ปรับตัวกลับมาด้านหน้านิดนึงตึ๊บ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 ด้านหน้านิดนึงนะคะ มือประสานกันด้านหลัง เช็คร่างกาย มือเนี่ย เวลาฉันประสานแล้ว ฉันยืดมือยืดกล้ามเนื้ออกได้เต็มๆไหม มือที่ประสานคือประสานนิ้วมือเข้าหากันจริงๆ เบอร์นี้เลยนะคะ แล้วจับกันแบบแน่นๆนะคะแบบแน่นๆเลยหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ค่อยๆ เช็คร่างกายเอาอกลงไปแตะเข่าก่อนถึงไหม หายใจเข้าสัก3เที่ยวนะคะ วอร์มร่างกายตรงส่วนนี้ก่อน ยืดตัวขึ้น หายใจออก แล้วหายใจเข้า คราวนี้ลองเช็ค เราผู้ฝึกอยากจะก้มตัวลงไปจนกระทั่งหัวหน้าผากเราเนี่ยแตะข้างๆเท้าให้มันเลยหัวเข่าไปเลยค่ะ ลองดูว่าเรายืดหยุ่นตัวได้เบอร์ไหนนะคะ ตอนที่นำจะลงคือนำหายใจเข้าลึกๆก่อนเลย เพื่อเก็บลมหายใจไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ฉันดูซิว่าตัวฉันลงไปแล้วได้เบอร์ไหนนะคะ ค่อยๆเซตร่างกายแล้วขึ้น ในท่านี้นะคะ หลายๆผู้ฝึกจะเวลาที่ลงแล้วเนี่ยอาจจะล้มอาจจะคว่ำตัวลงไป ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะกับร่างกาย เพราะนี่คือเรายังไม่สามารถใช้แกนกลางลำตัวใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นในส่วนของขาส่วนของสะโพกต่างๆกับร่างกายนะคะ อยู่ที่การฝึกค่ะ การฝึกแบบบ่อยๆ การฝึกแบบสม่ำเสมอเป็นประจำจะทำให้ร่างกายในส่วนต่างๆ กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆเนี่ยค่อยๆแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันนะคะ ค่อยๆฝึกค่อยๆดูนะคะ วันนี้เป็นโฟลว์3ท่าของกลุ่มท่านักรบนะคะ เพื่อสร้างความแข็งแรงแล้วก็สร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกายค่ะ มาลองฝึกโยคะกัน โยคะเป็นอะไรที่ฝึกแล้วฝึกทุกวันแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจจริงๆค่ะ confirm ค่ะ